โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับ จากช่อง PopChanal นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Battle of Origin Heart นะครับผมเป็น Ragnarok เวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เป็นกระแสเลยในตอนนี้นะครับ เพราะว่ากราฟิกเขาเนี่ยเป็นกราฟิกของยุคคลาสสิกเลยนะ ก็คือเป็นกราฟิกของเวอร์ชัน พี ซี นะครับ แต่ว่าเล่นอยู่ในมือถือนะครับ หรือว่าเล่นใน mobile นั่นเองนะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ข้อที่ผมไม่ชอบนะครับ ในระหว่างที่เล่น closed beta มาทั้งหมด แปด วันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับเกมเกมนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเออสำหรับเกมนี้บางคนอาจจะชอบอ่าบางส่วน หรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบในบางส่วนเออแต่แต่ผมอาจจะชอบในบางส่วนที่คนอื่นไม่ชอบก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมจะเปรียบเทียบกับเวอร์ชันอื่นด้วยนะครับที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดก็เอ่อ ROM ROO ROX นะครับผมอ่า ROV นี่ไม่เคยเล่นนะครับก็มี สาม เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันมือถือ แล้วก็เวอร์ชัน พี ซี ด้วยนะครับทั้งหมดก็เป็น สี่ เวอร์ชันที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดนะครับเวอร์ชันนี้นะครับมันจะเป็นการ mix รวมกันทั้งหมดเลยนะครับระหว่าง สี่ เวอร์ชันนี้เลยก็ว่าได้นะครับกราฟิกเป็นของ พี ซี ระบบเป็นของอ่า mobile นะครับแต่ว่าระบบต่างๆ ข้างในเกมเนี่ยมันจะรวมหลายๆเวอร์ชันเข้าด้วยกันนะครับซึ่งข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดกันต่อจากนี้ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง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 โอเคครับ ก็จะเริ่มข้อที่ผมชอบที่สุดก่อนเลยแล้วกันนะครับของเวอร์ชันนี้ก็คือเรื่องของกราฟิกนะครับกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นกราฟิกของเวอร์ชัน พี ซี Classic นะครับสำหรับตัวผมเนี่ยที่เกิดยุค เก้าสิบ เนี่ยทุกคนก็คงจะทันกันอยู่แล้วนะครับภาพกราฟิกตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นกราฟิกสมัยแบบสมัยก่อนเลยอะ่ะเออถ้าใครเคยเล่นสมัยเด็กๆ มันก็จะเป็นกราฟิกนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่เล่นเวอร์ชัน พี ซี มาก็จะคุ้นกับกราฟิกนี้ดีนะครับก็อาจจะไม่ได้แบบกระดากตามากนะครับเออแต่สำหรับคนที่เล่นในเวอร์ชันมือถือมาตลอดอย่าง ROM นะครับ ROO อะไรพวกนี้ก็พอมาเล่นเวอร์ชันนี้มันก็อาจจะดูแบบเออภาพดูก่ำๆอาจจะไม่ชินตานะครับแต่สำหรับคนที่เคยเล่น พี ซี มาก่อนน่ะมันจะชินตากับภาพนี้แล้วรู้สึกว่ามันแปลกเออแปลกใหม่นะครับเพราะว่ามันมาเล่นในเวอร์ชันมือถือนะครับผมการที่มันใช้กราฟิกแบบเก่าเนี่ยมันดียังไงมันเป็นจุดเด่นยังไง อย่างแรกเลยนะครับเกมนี้มันเป็นเกมมือถือถูกไหมครับมันก็จะสามารถ auto ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยออกแบบมาให้เรา เล่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันไม่มี stamina มันสามารถฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเหมือนของ พี ซี เลย drop การ์ด drop ไอเทมได้ตลอดนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณไหวแค่ไหนนะครับ แล้วการที่มันเป็นกราฟิกแบบเก่าเนี่ยมันทำให้ประหยัดแบตนะครับ แล้วก็ไม่กินทรัพยากรของเครื่องจนเกินไป ถ้าคุณ on ในมือถือนะครับ เออ มันเป็นเกมมือถือที่เป็นเกมมือถือจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบเออเกมมือถือที่คุณ on ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วแบตหมดอ่ะ เออผมสามารถที่จะแบบ bot ไว้ทั้งคืนแบบชาร์จแบตไว้นะ bot ไว้ทั้งคืนโดยที่โทรศัพท์ไม่ไม่ร้อนอ่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นข้อดีข้อแรกที่ผมค่อนข้างชอบนะครับกราฟิกแบบเก่า แล้วก็มันค่อนข้างที่จะไม่กินทรัพยากรเครื่องมันทำให้เครื่องไม่ร้อนนะครับถ้าเราเล่นบนมือถือนะครับก็เป็นเกมมือถือที่สามารถเล่นบนมือถือได้จริงๆนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเอออันนี้คือข้อดีที่ผมชอบนะจุดเด่นอย่างที่สองนะครับคือตัวเกมเนี่ยไม่มี stamina นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถท่องโลกออนไลน์ได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมสามารถฟาร์มสามารถ craft ของสามารถ drop ไอเทมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่มันจะมีจำกัดบางไอเทมเท่านั้นนะครับที่มันสามารถ drop ได้แบบจำกัด อย่างเช่นสมุดการ์ดนะครับสมุดการ์ดของเกมนี้มันจะมี drop วันละ หนึ่งร้อย เล่มนะครับทุกตัวละครจะสามารถ drop ได้วันละ หนึ่งร้อย เล่มก็เอามาเปิดเป็นการ์ดระดับ C นะครับถึงระดับ D มันก็จะสุ่มออกมานะครับไอ้การ์ดพวกนี้ก็จะมาขายในตลาดได้นะครับแต่ถ้าเราอยากเจาะจงที่จะไปฟาร์มการ์ดตัวไหนเนี่ยเราก็สามารถปล่อย bot ได้ทั้งคืนเหมือนกัน มันก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับในกรณีที่ ตัวสมุดการ์ดเนี่ยมัน drop ไปแล้วนะครับเอออันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างเหมือนกับเวอร์ชัน พี ซี นะครับมันก็ ต้องบอกว่าเป็นข้อดีแล้วกันเนาะเพราะว่า อาร์ โอ เอ็ม หรือว่าเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยในในเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันไม่มีนะครับมันจะมี stamina จำกัดสามารถฟาร์มได้แบบจำกัดนะครับผมไอเทม drop ปุ๊บก็ทำอะไรต่อไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับแต่เวอร์ชันนี้จะแตกต่างออกไปนะครับในเรื่องของการ drop ไอเทมทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มได้ตลอดเลยนะครับใครที่ขยันก็จะไปไวกว่าเพื่อนนะครับผม ส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นมาในส่วนของ closed beta เนี่ย เอ็ม วี พี จะมีทั้งหมด สาม อีเวนต์ใหญ่ๆนะครับสาม อีเวนต์ใหญ่ๆเลยก็คือจะเป็น บอสตาม map นะครับก็คือจะเกิดเหมือน พี ซี ปกติเลยเนี่ยนะครับไอตัวนี้จะเกิดตลอดนะครับเออก็จะมีระยะเวลาเกิดแล้วไม่มีเวลาบอกด้วยนะครับก็เวลาใครฆ่าไปคุณก็ต้องจำเวลาเอาว่ามันเกิดตอนไหนนะครับผมเกิดเมื่อไหร่ อย่างเช่นเราฆ่าพิโอนี่ไปอย่างเงี้ยคุณก็ต้องจดจดเวลา เออแล้วก็มานั่งดูว่ามันเกิดตอนไหนเกิดอ่าเกิดกี่นาทีนะครับเหมือน พี ซี สมัยก่อนเลย และตัวนี้เรื่องของรางวัลหรือไอเทมการ drop ไม่มี limit นะครับสามารถล่าได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถ drop การ์ดบอสได้จากตรงนี้ ตรงนี้คือแม่งข้อดีมากๆเลยนะ เพราะว่าในหลาย ๆ เกมเนี่ยผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะจำกัดเนาะในเรื่องของการล่าบอสนะครับทำให้ตัวละครเราเนี่ยมันไม่สามารถโตได้หรือว่ามันไม่สามารถที่จะแบบไปต่อได้ ถ้าเราไม่เติมอ่ะเออแต่เกมเนี้ยถ้าเราขยันนะครับมันสามารถไปต่อได้คล้ายๆกับ ROM นะครับก็คือถ้ายิ่งขยันยิ่งล่ามันก็ยิ่งได้เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองล่าให้ดู อันนี้คือมันจะมี เอ็ม วี พี อีกแบบนึงนะครับก็คือเป็น เอ็ม วี พี แบบอีเวนต์นะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมีจำกัดการล่า หก ครั้งต่อวันนะครับอันนี้คือผมจะไม่สามารถได้ไอเทมจากอีเวนต์นี้แล้วนะครับแต่อีเวนต์นี้ก็ อ่าทำมาเพื่อตัวตัวเด็กๆอะครับ ที่เลเวลน้อยๆนะครับมันก็จะมีแบ่งเป็นเลเวลนะครับแล้วก็จะเกิดเป็นเวลานะครับบ่ายโมงบ่ายสามสองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยคนมันก็จะแห่เข้าไปตีลุมตีบอสพร้อมกันสำหรับคนที่ไม่มีปาร์ตี้หรือว่าคนที่ยังของไม่ถึงนะครับก็สามารถที่จะร่วมรับไอเทมจากตัว เอ็ม วี พี ตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองล่าให้ดูสักหนึ่งตัวแล้วกันอ่าฟาโลนะครับลองล่าฟาโลฟาโลเป็นธาตุดินนะ เลือกพิษก่อนนะครับ แล้วหวด ต้องบอกว่าตอนนี้ตัวละครผมอ่าเป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเลยนะ ในตอน closed beta นะผม ซี พี เยอะสุดในเซิร์ฟเลย เออก็ ล่าได้ตั้งแต่ แมงทองนะครับยัน ตอนนี้น่าจะล่าได้ยันเอ็ดการ์แบบโซโล่เลยนะ เออ เพราะว่าความขยันล้วนๆนะครับไม่ได้เติมเลยนะต้องบอกต้องบอกว่าตอน closed beta นี่ผมไม่ได้เติมเลยแต่ว่าใช้วิธีปั๊มเพชรเอานะครับปั๊มเพชรจากตัวเด็กนะครับ ผมปั๊มเวลา แปดหมื่น เพชรนะก็เนี่ยเติบโตได้ประมาณนี้เห็นไหมครับมันก็จะได้เป็นของรางวัลมานะครับเป็นสมุดการ์ดเป็นอะไรเงี้ยถ้าสมุดการ์ดเราฟาร์มจนครบแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยัง drop จาก เอ็ม วี พี อยู่นะครับ mini boss ด้วยนะครับ mini boss ก็สามารถล่าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ต่อมานะครับอีกระบบหนึ่งที่โดดเด่นและผมชอบมากๆคือระบบตลาดกลางนะครับตลาดกลางของเวอร์ชันนี้ตอน closed beta เนี่ยเขาจะคล้ายๆกับ ROM นะครับคือจะใช้สกุลเงินเดียวกันหมดเลยคือเป็นเพชรชมพูนะครับเอออันนี้ผมขอพูดรวมถึงสกุลเงินไปด้วยเลยแล้วกันขอมัดรวมเป็นข้อเดียวเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับเรื่องตลาดกลางแล้วก็สกุลเงินนะครับอ่าของเวอร์ชันนี้นะครับเวลาเราขายของมาเนี่ยมันจะได้เป็นเพชรชมพูนะครับและเพชรชมพูเนี่ยสามารถซื้อของทุกอย่างได้ในตลาดหมดเลยนะครับไม่จำกัดนะครับคุณจะเป็นสายฟรีสายเติมคือ คือมันไม่มีสกุลเงินที่ต้องเติมอย่างเดียวแล้วเอาไปซื้อไอเทมอ่ะอย่างเช่น อาร์ โอ โอ ใช่ไหมครับคุณมี Nearby Cat คุณจะสามารถซื้อไอเทมในร้านค้า Nearby Cat ได้แต่ถ้าคุณเป็นสายฟรีนะครับคุณจะมีแค่เพชรเออซื้อแบบได้แค่ไอเทมง่อยๆเอาไปอัพตัวละครแล้วแม่งจำกัดด้วยนะครับในแต่ละอาทิตย์ซื้อได้สิบอันอะไรอย่างเงี้ยคือมึงจะโตมึงก็โตไม่ได้อะโตก็โตไม่สุดอะเออประมาณนั้นนะครับแต่เวอร์ชันเนี้ยคือเราขายมาเนี่ยเราได้เป็นเพชรชมพูแล้วเพชรชมพูซื้อได้ทุกอย่างครับ นะเพชรชมพูซื้อได้ทุกอย่างในใน shop เลย นะครับในตลาดกลางก็จะมีหมดเลยนะครับการ์ดมงการ์ดบอสการ์ดม่วงการ์ดฟ้านะครับ อาอาวุธดงอาวุธแดงนะครับไอเทมที่ drop จากบอสนะครับสามารถซื้อได้หมดนะครับผมนอกจากในส่วนตลาดกลางแล้วเนี่ยนะครับตัวเพชรเนี่ยที่เราขายได้มาเนี่ยยังเอาไปซื้อในร้านค้าเพชรได้ด้วยนะครับร้านค้าเพชรก็สามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ตัวเพชรชมพูสามารถแลกเป็นเพชรแดงได้นะครับเพชรแดงเนี่ยก็จะเอาไว้ในการรีดันนะครับในการแลกเป็นเซนีนะครับในการใช้แลกไอเทมต่างๆในตัวร้านค้านะครับอย่างเช่นในร้านค้าเพชรเนี่ยก็จะแลกได้ทั้งสองสกุลเงินนะครับบางทีตัวเกมเนี่ยอาจจะแจกเป็นเพชรแดงมานะครับเราก็เอามาซื้อในร้านค้านี้ได้ นะส่วนเพชรชมพูเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะหาจากการขายไอเทมนะครับนะขายไอเทมขายการ์ด drop ของบอสมาขายอะไรพวกนี้หรือว่า craft อาหารขายนะครับก็จะได้เป็นตัวเพชรชมพูมาซึ่งมันซื้อทุกอย่างได้ในเกมเว้ยเออมันไม่แยกว่าแบบเออคุณคุณเป็นสายเติมนะคุณต้องซื้อได้เฉพาะไอเทมสายเติมคุณเป็นสายฟรีคุณจะมีสกุลเงินเฉพาะอ่าสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับอันนี้คือสกุลเงินเดียวแลกได้หมดเลยนะครับแล้วมันเป็นสกุลเงินที่สามารถหาได้ในเกมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะอีกระบบหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับแล้วก็มองว่าเป็นข้อดีของเวอร์ชันนี้ก็คือระบบการ์ดนะครับระบบการ์ดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ระบบนะครับก็คือถอดการ์ดฝากการ์ดนะครับ random การ์ดแล้วก็ craft การ์ดนะครับสี่อย่างการ์ดทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเนี่ย tier ตามเนี้ย F E D C B A S นะครับคือแต่ละ tier เนี่ยก็จะสามารถที่จะอัพขั้นขึ้นไปเป็นอีก tier หนึ่งได้นะครับโดยการสุ่มนะครับก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะสุ่มขึ้นขั้นนะครับอย่างเช่นผมใช้การ์ด tier F สามใบนะครับก็จะสุ่มขึ้นเป็น tier E นะครับหรือไม่ก็ยังเป็น tier F เหมือนเดิมนะซึ่งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะขึ้นเป็น tier E แต่การสุ่มการ์ดแบบเนี้ยการ์ดที่สุ่มออกมานะครับการ์ดที่สุ่มออกจากระบบนี้นะจะไม่สามารถขายได้นะครับเราจะเอาไว้อัพได้อย่างเดียวนะครับเออเอาไว้อัพการ์ดเอาไว้ ยัดสมุดได้อย่างเดียวนะครับผมแต่มันก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย การ์ดใบนั้นมันไม่มีในตลาดนะครับแล้วก็ราคาอาจจะค่อนข้างสูงซึ่งเรามีการ์ด tier ที่ต่ำกว่าเราสามารถที่จะผสมแล้วก็ random ขึ้นมาใหม่เป็น tier ที่สูงกว่าได้นะครับก็จะสามารถอัปเกรดได้หมดเลยนะครับอย่างเช่น tier B เนี่ยคุณก็สามารถอัปเกรดขึ้นไปเป็น tier A ได้นะครับเดี๋ยวผมลองอัปเกรด tier B นะครับเดี๋ยวดูว่าโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่าเห็นไหมขึ้นเป็น tier A นะครับเราก็จะมี tier A สองใบ นะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกใบหนึ่งนะครับ tier B นะครับดูดิว่าจะดวงดีอีกหรือเปล่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเป็น tier A อ่ะเราเอา tier A สามใบนะครับรวมขึ้นเป็น tier S แต่ tier S นี่จะค่อนข้างยากแล้วเพราะว่ามีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันอาจจะไม่เป็น tier S ให้นะก็อาจจะเป็น tier A เหมือนเดิมนะครับ อ่าแต่ผมดวงดีนะ <laughs> แต่ผมดวงดีนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นเป็น tier S นะครับซึ่งการ์ด tier S เนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับก็เป็นพวกอ่า rate การ์ดบอสนะครับ rate การ์ดบอสนะครับการ์ดบอสก็จะเป็น tier S ทั้งหมดแล้วก็การ์ดบางใบนะครับอย่างเช่นอ่าพวก Steam Goblin อะไรที่มันบวก Critical Damage นะครับอะไรที่มันตีได้แบบอ่าหลากหลายอ่ะมันจะมันจะเป็นการ์ด tier S นะครับแล้วก็พวกการ์ดบอสจะเป็น tier S หมดเลย ซึ่งการ์ด tier S เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาสุ่มได้อีกนะเอามาสุ่มผสมเพื่อ random เป็นการ์ดใบอื่นได้อีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับผมและการที่เขาให้เรา drop ตัวสมุดการ์ดเนี่ยต่อวันเนี่ยหนึ่งร้อยเล่มเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเติบโตได้ไอ้ตัวการ์ดหนึ่งร้อยเล่มเนี่ยนะครับผมมันก็สามารถที่จะกดแล้วก็ random เป็น tier E ถึง tier D ได้นะครับเราสามารถเอาไปขายเป็นเพชรในตลาดได้แล้วก็เอามาซื้อการ์ดใบอื่นหรือคุณจะมาผสมอัพขั้นก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะสำหรับเวอร์ชันนี้ซึ่งเวอร์ชันอื่นมันไม่มีนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆนะครับที่ผมชอบนะครับสำหรับเกมนี้ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็เท่าที่เล่นมานะ หลักๆเลยมีแค่สองข้อที่ผมแบบ ไม่ชอบเลยก็คือเสียงของตัวละครนะครับ เสียงของอ่าเอฟเฟกต์ตัวละครเนี่ย เวลามันตีหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ มันไม่ตรงกับเวอร์ชัน พี ซี นะครับ หรือว่าไม่ตรงกับเวอร์ชันอื่นๆที่เราเคยได้ยินมา อย่างเช่นอ่าแอดคีอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงของ อ่า Hunter นะครับ เออเสียงของ Hunter ตีนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปตีให้ดู คือเสียงเอฟเฟกต์มันนะครับ แล้วก็เสียง map บาง map เนี่ยมันจะไม่มีเสียงดนตรีก็อาจจะเป็น bug นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าตอน Open Beta มาเนี่ย มันจะแก้หรือเปล่านะครับ แต่อยากให้มันแก้มากๆเลย เพราะว่ามันมันจะเพิ่มอรรถรสในการเล่นมากๆเลยนะครับ ของแอดผมเนี่ยเสียงจริงๆมันต้องเป็นแบบเสียงคีย์อะเสียงคีย์แน่นๆ ปัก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 อะไรประมาณเนี้ย แต่นี่คือมันเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเสียงสไนครับ เออ <laughs> มันเป็นเสียงสไนตีอ่ะ มันก็อาจจะไม่ฟินเท่าที่ควรนะครับ เนี่ยมันควรจะเป็นเสียงแอดคีใช่ไหม แต่มันกลายเป็นเสียงสไนตีไปครับ ฟินก่อนหรือเปล่า แต่นี่คือเราตีแล้วเราไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เพราะว่า รางวัลต่อสัปดาห์เต็มไปแล้ว นะครับ เออ เนี่ยก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมแบบ ไม่ชอบมากๆเลย เอฟเฟกต์มันแบบเสียงเอฟเฟกต์มันไม่ตรงนะครับ ไม่รู้ว่า Open Beta เนี่ยมันจะแก้หรือเปล่า ถ้าแก้ตรงนี้ก็จะดีมากๆนะครับผม อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องการ control ตัวละครนะครับ ที่เป็นข้อเสียของเวอร์ชันนี้นะ คือการ control ตัวละครเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นในมือถือเนี่ยมันต้องใช้เป็นตัว numpad ใช่ไหมครับ ในการบังคับเนี่ยมันจะบังคับแบบ ผมไม่รู้ว่าเราเราเล่นเซิร์ฟไต้หวันแล้วมัน delay หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันมันค่อนข้างช้าครับ เออ หรืออาจจะเป็นเพราะกราฟิกของตัว เวอร์ชันนี้มันเป็นของ พี ซี ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้การใช้ numpad ในการบังคับเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย flow เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใช้เมาส์คลิกอย่างเงี้ยก็ก็ยังพอได้อยู่นะ อันนี้ผมเล่นใน แอล ดี Player นะครับ ถ้าใช้เมาส์คลิกก็คล้ายๆกับเวอร์ชัน พี ซี นะครับผม มันก็จะจะเดินเหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลย นะครับ แต่การออก skill ของ เวอร์ชันนี้ก็จะค่อนข้างช้านะครับ อย่างเช่นถ้าเราตีอยู่เนี่ย auto ตีอยู่ ถ้าเราจะใช้ skill เนี่ย มันจะ ต้องกดหลายครั้งมันถึงจะออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอ่าเนี่ยติดและติดแค่เรื่องเสียงกับเรื่อง motion เนี่ยแหละครับในการบังคับนะ แล้วก็การออก skill นะครับ สมมุติว่าถ้าเรา auto ตีอยู่เนี่ย เห็นไหมเรากด skill มันไม่ออกแล้วเนี่ย เนี่ยมันมาออกที่ตัวเนี้ย เหมือนมันออกช้า แต่ถ้าเรากดก่อนที่จะตีเนี่ยมันจะออกนะครับ เออ แต่ถ้าเรากดขณะตีอยู่เนี่ย เนี่ยไม่ออกเห็นปะมันจะไปออกตัวอื่นนะครับ คำสั่งมันจะไปออกตัวอื่นแทนเนี่ย เห็นไหม มันจะประมาณนี้นะครับ เวลาเรา พี วี พี หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะบังคับค่อนข้างลำบากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกข้อนึงนะครับ ที่ผมไม่ชอบในเวอร์ชันนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียทั้งหมดนะครับ ที่ผมรวบรวมมานะครับ ในการเล่นทั้งหมด แปด วันนะครับ ข้อดีหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของ อ่า กราฟิกนะครับ ที่เป็นกราฟิกเวอร์ชัน พี ซี นะครับ หรือเวอร์ชันคลาสสิกนะครับ เออ ก็เหมาะสำหรับเด็กหนวดที่แบบเกิด หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ขึ้นไปอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นนะครับ เออ ก็อาจจะทันในเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็มันไม่กินสเปคนะครับ มันทำให้มันสามารถเล่นในมือถือได้จริงๆนะครับผม อย่างที่สองคือเรื่องของระบบตลาดนะครับผม เออ ตลาดก็เป็นตลาด ตลาดกลางเสรีเลยนะครับ แล้วก็เป็นการขายสกุลเงินสกุลเดียวนะครับ สกุลเงินที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยก็สามารถซื้อของทุกอย่างในเกมได้เท่าเทียมกันหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆของเวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือรวมทั้งของ อาร์ โอ เอ็ม กับ อาร์ โอ เอ็กซ์ เข้าด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็อันที่สามนะที่ผมชอบก็คือเรื่องของระบบการ์ดนะครับ ที่คิดว่าเป็นจุดเด่นนะครับ เพราะว่าการ์ดเนี่ยทุกคนสามารถเข้าถึงการ์ดมอสได้ ถ้าคุณขยันพอ คุณก็ craft ของจาก tier C เนี่ยมาเป็น tier E tier D นะครับ tier C tier B tier A แล้วก็ไปเป็น tier S นะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูไปเมื่อกี้ ก็คุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของการ์ดบอสได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะสายฟรีหรือสายเติมนะครับผม ข้อถัดมานะครับก็ มันก็จะเป็นเรื่องของการฟาร์มนะครับ สามารถฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีการจำกัดเวลานะครับ ยิ่งขยันตัวละครคุณก็จะยิ่งพัฒนาเร็วนะครับ มันก็เหมือนกับเวอร์ชัน พี ซี เลยที่ไม่มี stamina ในการฟาร์มไอเทมนะครับ หรือว่าในการเก็บเลเวล เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณขยันเท่าไหร่นะครับ ตัวละครคุณก็จะยิ่งไปไวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆนะครับ ส่วนระบบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปอื่นแล้วกันนะครับ ส่วนข้อเสียก็อย่างที่บอกมีแค่สองข้อที่ผมเล่นมานะ ก็มีเรื่องของเรื่องของเสียงนะครับ เสียงในการโจมตีนะครับ เอฟเฟกต์มันไม่ตรงกับภาค original นะครับ หรือว่าภาคอื่นๆของของ Ragnarok ที่มันเคยมีมานะครับ อาจจะทำให้เราแบบขัดหูขัดตาหรือว่ามันมัน มันขัดขัดอ่ะเออนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองคือเรื่อง motion นะครับเออการออก skill การบังคับอะไรเงี้ยทำค่อนข้างยากในเวอร์ชันนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับตรงนี้ได้หรือเปล่านะในอนาคต แต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ closed beta นะครับ ในเวอร์ชันจริงเนี่ยมันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนไปในหลาย ๆ อย่างที่เราติติงเขาไปเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ dev เนี่ยเอาไปปรับนะครับ อาจจะทำให้ตัวเวอร์ชัน Open Beta เนี่ยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับผม โดยรวมเนี่ยนะครับเต็ม สิบเนี่ยผมให้ แปด เลยนะเวอร์ชันนี้นะครับก็มีแค่ สอง เรื่องที่ผมหักคะแนนไปนะครับ นอกนั้นเนี่ยผมมองว่าสนุกนะครับสนุกแล้วก็เพลินมาก ง่ายๆว่า แปด วันผม on แบบไม่ออฟไลน์ คุณคิดดูดิว่ามันต้องเพลินขนาดไหนนะครับเออปกติผมเป็นคนค่อนข้างเบื่อง่ายนะเออแต่เวอร์ชันเนี้ยผมเล่นแม่งแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ <laughs> แบบขยันเล่นจัดๆนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ อ่า น่าจะเป็น top หนึ่งของเซิร์ฟนะ เพราะว่า ซี พี ผมอยู่ สามแสนสาม นะครับ ตอนนี้ ซี พี ผมอยู่ สามแสนสาม น่าจะที่หนึ่งอยู่นะ ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ นะ เที่ยงคืนนะครับ น่าจะปิด closed beta เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงเดี๋ยว Open Beta เจอกันอีกทีนะครับ แล้วก็เรื่องคลิปต่างๆ ระบบในเกมเดี๋ยวผมเอามาทำเป็นคลิปแยกแล้วกันนะครับ นะ เทคนิคการเก็บเลเวลนะครับ เทคนิคการอัพตัวละครให้ ซี พี ไปไวๆ ทำตรงไหนให้ตัวละครเก่งขึ้นเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาทำแยกให้อีกทีนึงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากเล่นเกมนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกัน มีข่าวสารอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สำหรับ Version นี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม